ผิวสวยมาก เรียบเนียนมากๆเลยนะคะ ก็คือเหมือนการลงรองพื้นเราก็ลงแป้งนะคะทุกคน ไม่ได้เป็น matte ที่แบบแห้งๆกร้านๆนะคะ เป็น finish ที่แบบชอบเลยนะคะทุกคน น้องเขาจะแบบไม่ให้เราได้ใช้รองพื้นเลยนะคะ มันไม่ได้ดูหนา มันไม่ได้ดูตึบ ไม่ได้ดูแน่นนะคะทุกคน ตัวพับของเขานะ เรารู้สึกว่าลงแป้งได้ดีเลยนะคะทุก สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง First Lazy นะคะ ก็วันนี้นะคะเรามาอยู่กันในช่วงรีวิวอะไรดีนะ ซึ่งสิ่งที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะคะทุกคนก็คือนี่เลยค่ะ เป็นแป้งออกใหม่จากแบรนด์ L'Oreal นะคะ ก็คือจริงๆอ่ะเขาน่าจะออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ที่ต่างประเทศแล้วก็แบบเป็นที่ฮอตฮิตมากๆ และตอนนี้เนี่ยก็คือเพิ่งเข้าไทยนะคะทุกคน ซึ่งเราอ่ะได้เห็นรีวิวน้องเขามาบ้างแล้วนะคะทุกคนก็คือผิวสวยมากก็เลยหยิบมารีวิวให้ทุกคนดูกันในวันนี้เลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะทุกคนเขาจะมีชื่อว่า L'Oreal Infallible Face Wear Foundation in a Powder นะคะ ชื่อน้องคือยาวมาก นี่ก็คือจะเป็นหน้าตาตัวตลับของเขานะคะทุกคน ตลับของเขาว่าคือมีความสวยหรูดูแพงแบบดูน่าใช้มากๆ พอเปิดขึ้นมาเนี่ยก็จะเจอตัวแป้งนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราเลือกมาเป็นเบอร์หนึ่งสองศูนย์นะคะ ชื่อสีว่าวานิลา เปิดขึ้นมาเนี่ยก็คือจะเจอเป็นตัวกระจกนะคะแล้วก็จะมีพับมาให้เราด้านในนี้สำหรับตัวพับของเขานะคะ ทุกคนก็คือนุ่มแล้วก็เนื้อแน่นมากๆเลย น่าจะแบบลงแป้งได้ดีเลยนะคะนี่เลยความหนาก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับตัวแพ็กเกจของเขานะคะทุกคนคือทำออกมาได้สวยหรูดูดีแบบดูน่าใช้มากๆเลยนะ แล้วขนาดนะคะก็คือกระทัดรัดพกพาง่ายเลย แต่พอเราได้จับอะทุกคนเรารู้สึกว่าตัวแพ็กเกจของเขาอะมันค่อนข้างบางนะคะ ก็คืออาจจะต้องระมัดระวังนะคะ อย่าให้น้องตกนะสำหรับตัวนี้นะคะ ทุกคนเขาจะเรียกกันว่าแป้งไฮบริดนะคะ ก็คือเขาจะมีนวัตกรรมนะคะ ที่ช่วยปกปิดผิวของเราเนี่ยให้เรียบเนียนเหมือนรองพื้นเลย แต่ว่าจะเป็น finish matte ที่บางเบาเหมือนการใช้แป้งนะคะ จะใช้เทคโนโลยี Hybrid Liquid in Powder ค่ะทุกคน แล้วก็สำหรับตัวเนื้อแป้งของเขานะคะ เขาเคลมว่าเป็นเนื้อที่ละเอียดนะคะ กลืนกับผิวได้ดี ก็คือจะให้ความเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็จะเป็น finish ผิว matte ที่จะมาช่วยคุมมันนะคะ แล้วก็ติดทนกันน้ำกันเหงื่อด้วย แล้วก็อย่างหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยหายใจได้แม้อยู่ใต้แมสค่ะทุกคน แล้วก็สำหรับตัวนี้นะคะ ทุกคนคือน้องไม่ drop ระหว่างวันด้วย แล้วก็ไม่อุดตันผิวสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวเลย ก็คือผ่านการทดสอบจากแพทย์ผิวหนังแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ทุกคนจะมีให้เราเลือกทั้งหมดหกเฉดสีนะคะ ก็คือจะเป็นเฉดสีที่เหมาะกับสาวไทยนะคะ ก็คือจะมีความอมเหลืองนะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่าเขาไล่ระดับเฉดสีได้ดีนะคะ ทุกคน แต่ว่าอาจจะมีความลังเลตอนเลือกหน่อยนะคะ ทุกคนว่าเฮ้ยจะเอาเบอร์อะไรดี ซึ่งเบอร์หนึ่งสองศูนย์ที่เราเอามาเนี่ยก็คือตอนนี้เรายังไม่ได้แบบ swatch เลยนะ เรามา swatch พร้อมกันกับทุกคนนะคะ ว่าเออน้องจะแบบพอดีกับสีผิวของเราไหมนะคะ ลุ้นเหมือนกันนะว่าจะพอดีกับผิวไหม คือเราอ่ะจะเป็นคนผิวขาวอมเหลืองนะคะ นี่ นี่ สีของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็สำหรับผิวของเราตอนนี้นะคะ ก็คือเราลงกันแดดไปแล้วนะคะ แล้วก็ลงคอนซีลเลอร์ที่ใต้ตาไปนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลงน้องเขากันเลย แล้วก็คือตอนที่เรา swatch น้องเขานะคะ ทุกคนคือจะบอกว่าตัวเนื้อของเขาว่าเป็นเนื้อที่นุ่มแล้วก็แบบลื่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อที่แบบละเอียดมากๆ อันนี้เนี่ยก็คือจะ swatch ให้ดูหลังมือ นี่ สีของเขาก็คือจะเป็นประมาณนี้เลย นี่นี่ทุกคนดูแป้งของเขาคือติดพับได้ดีมากๆเลยนะคะ อันนี้คือเราแค่แบบ tap tap เองนะ เดี๋ยวจะลงไปครึ่งหน้าให้ทุกคนดูก่อนนะคะ เนื้อของเขาคือละเอียดมากทุกคน อ่ะพอลงไปแล้วนะคะ ตรงจุดที่เราลงไปเนี่ย ช่วงหน้าแก้มช่วงใต้ตาเนี่ย ทุกคนก็คือจะเห็นว่าผิวของเราอ่ะมันจะมีความแบบเบลอๆขึ้นมานะคะ แล้วก็คือมันมีมันเป็นความเรียบเนียนนะทุกคน ตัวเนื้อนะคะ ทุกคนคือตอนที่เราเห็นตอนที่เขาอยู่บนพับเนี่ยรู้สึกว่าเนื้อของเขาอ่ะมันดูค่อนข้างแน่นนะคะ แต่พอเอามาลงที่หน้าแล้วอ่ะคือเนื้อของเขาอ่ะบางเบามากนี่นะคะทุกคนลงเสร็จเรียบร้อยชอบ finish ผิวมาก คือข้างที่ลงแล้วนะคะ ทุกคนก็คือผิวของเรามันจะมีความเรียบเนียนมีความแบบเบอร์เบอร์เหมือนผิวใส่ฟิลเตอร์นะคะ อันนี้คือข้างที่ไม่ได้ลงอะแล้วก็สำหรับในเรื่องของการปกปิดนะคะ น้องเขาสามารถปกปิดได้นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ปกปิดได้หมดนะคะสำหรับที่จมูกนะคะ ทุกคนเราจะมีสิวเซียนจะบอกว่าน้องเขาอะคือปกปิดสิวเซียนไปเลย ข้างที่เราไม่ได้ลงน้องเขาเนี่ยจะเห็นสิวเซียนเลยนะคะ แต่ว่าข้างที่ลงไปแล้วเนี่ยก็คือไม่เห็นเลย แล้วก็รูขุมขนนะคะ สามารถเบลอรูขุมขนของเราไปได้เลย การปกปิดใต้ตานะคะ ทุกคน อันนี้เนี่ยก็คือยังเห็นความที่แบบความคล้ำใต้ตาอยู่นะคะ นี่ ซึ่งอันนี้เนี่ยคือเราสามารถใช้คอนซีลเลอร์ช่วยแบบเพิ่มได้อยู่แล้วนะคะ ก่อนที่จะลงแป้งไปลงข้างหน้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนนี่ก็คือจะเป็น finish ผิวที่ได้นะคะ ผิวสวยมากเรียบเนียนมากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเราจะมีสิวนะคะ ทุกคน อันนี้เนี่ยไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์ปิดนะคะ คือใช้ตัวแป้งของเขาปิดไปเลย เดี๋ยวจะขึ้นเปรียบเทียบระหว่างตอนที่ยังไม่ได้ลงให้ดูนะคะ ทุกคนว่าเออพอลงไปแล้วเนี่ย finish เขาอะเป็นประมาณไหนแต่ส่วนตัวคือเราชอบมากทุกคน <laughs> finish คือสวยมากเลย โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวจะขอตัวไปแต่งหน้าก่อนนะคะ ทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดู finish ผิวกันอีกทีค่ะไปแต่งหน้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนนี่ก็คือจะเป็น finish ผิวที่ได้ค่ะ ผิวคือเรียบเนียนมากนี่นะคะ ให้ดูผิว พอแต่งหน้าออกมาแล้วสวยมากทุกคน เรารู้สึกว่าสีแป้งของเขาอ่ะมันมีความกลืนเข้ากับผิวเรามากขึ้นนะคะ คือพอไปแต่งหน้าอะไรออกมาเรียบร้อยแล้วอ่ะคือสวยมาก คือชอบมาก คือเขาอะเน้นความแบบบางเบาจริงๆนะคะทุกคน ถ้าถามว่า finish ผิวเนี่ยเหมือนการลงรองพื้นไหม ก็คือเหมือนการลงรองพื้นแล้วก็ลงแป้งนะคะทุกคน แต่ว่ามันจะให้สัมผัสที่มีความบางเบาแบบบางเบามากๆ รู้สึกสบายผิวมากๆเลย นี่นะคะ แล้วสัมผัสที่จับไปเนี่ยมันก็คือจะเป็นความ matte คือเรารู้สึกว่าเขาจะเป็นความ matte ที่มีความนุ่มๆนะคะทุกคน ไม่ได้เป็น matte ที่แบบแห้งๆกร้านๆนะคะ เป็น finish ที่แบบชอบเลยนะคะทุกคน น้องเขาจะแบบไม่ให้เราได้ใช้รองพื้นเลยนะคะ คือจริงๆอ่ะใช้ตัวเนี้ยก็รู้สึกว่าจบนะคะทุกคน คือครบจบเลย แล้วก็ถ้าถามว่ามีความเป็นธรรมชาติไหม ก็คือมีความเป็นธรรมชาตินะคะทุกคน แต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้ขนาดนั้นนะ เพราะว่าเออมันก็ดูรู้แหละว่าเราแบบทาแป้งทารองพื้นอะไรอย่างเงี้ย มันก็เหมือน finish ประมาณนั้น แต่ว่ามันไม่ได้ดูหนา มันไม่ได้ดูตึบ ไม่ได้ดูแน่นนะคะทุกคน เป็นความรู้สึกที่มีความโปร่งๆให้ผิวเราได้หายใจอย่างที่เขาเคลมไว้จริงๆ แล้วก็สำหรับในเรื่องปกปิดเนี่ย อย่างที่เราได้บอกไปนะคะว่าน้องเขาเนี่ยสามารถปกปิดได้ในประมาณนึง คือสามารถปกปิดสิวเซียนอะไรแบบนี้ได้เรียบเนียนมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็รูขุมขนอะไรแบบนี้ ถ้าใครที่มีรูขุมขนนะน้องสามารถปกปิดได้ดีแล้วแบบเรียบเนียนกลืนไปกับผิว แล้วก็ในเรื่องของใต้ตาคล้ำเนี่ยเขาก็สามารถปกปิดได้ในระดับหนึ่ง ก็สำหรับใครที่แบบกำลังเป็นสิวอยู่เนี่ยก็คือสามารถใช้น้องควบคู่กับคอนซีลเลอร์ได้เลยนะคะ ก็คือจะได้เพิ่มการปกปิดไปด้วยนะคะ เรารู้สึกว่าที่เขาเคลมมาก็คือตรงทุกอย่างเลย สำหรับที่เราได้ใช้อะอย่างที่บอกว่าชอบมาก เพราะว่าผิวคือเรียบเนียนมาก อันนี้คือชอบจริงๆ แล้วก็ชอบในเรื่องของความบางเบาด้วยนะคะ คือจริงๆอะยุคนี้ทุกคนเราก็แบบชอบความบางเบากันอยู่แล้ว ก็คือรู้สึกว่าตอบโจทย์มากๆในยุคนี้เลยนะ แล้วก็รู้สึกว่ามันใช้ง่ายนะคะทุกคน แล้วก็ประหยัดเวลาด้วย คือทากันแดดทาคอนซีลเลอร์เราก็สามารถลงน้องได้เลยนะคะ แต่ว่าเราอะติดอยู่อย่างหนึ่งนะคะทุกคน ก็คือจะเป็นในเรื่องแพ็กเกจของเขา ซึ่งเรารู้สึกว่าน้องอะค่อนข้างเปราะบางนิดนึง ซึ่งอย่างที่บอกว่ารู้สึกว่าเออน้องเขาแบบค่อนข้างบางนะคะทุกคนเนี่ยเวลาจับสัมผัสอะคืออย่างที่บอกว่าอาจจะต้องระวังว่าอย่าให้น้องเขาตกนะคะ แล้วก็เอออีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวพับตัวพับของเขานะ เรารู้สึกว่าลงแป้งได้ดีเลยนะคะทุกคน แล้วก็ความหนาของเขาจะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็เนื้อจะค่อนข้างแน่นนะคะ สามารถใช้งานได้จริงเลย แล้วก็สามารถแบบแทบเนื้อแป้งขึ้นมาได้ดี เวลาเอามาลงบนหน้าทุกคนคือดีมาก อันนี้ก็คือชอบสำหรับการใช้งานของเขาก็คือเขาว่าจะมีแป้งอยู่ด้านบนใช่ไหม แล้วก็กระจกของเขาอ่ะมันจะอยู่ด้านล่าง มันก็อาจจะแบบเวลาเราแทบแป้งทุกคนเราก็จะต้องขึ้นมาแทบข้างบน แล้วก็จะต้องเปิดขึ้นไปแบบดูกระจกข้างล่างนะคะ เออ มันจะเป็นการใช้งานประมาณนี้ มันจะต้องแบบเอาขึ้นเอาลงแบบนี้ทุกคน สำหรับราคาน้องตัวนี้นะคะ ทุกคนอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ น้องจะมาในปริมาณ เก้ากรัมนะคะ ทุกคนก็มีให้เลือกกัน หก เฉดสีนะคะ เป็น หก เฉดสีที่แบบเออเข้ากับผิวสาวไทยนะคะ ใครที่สนใจก็ลองไปเลือกดูกันได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเราสั่งมาจาก Shopee Official ของเขานะคะ ก็เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนกับการรีวิวแป้งตัวใหม่จากแบรนด์ L'Oreal Paris นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยประกอบการตัดสินใจของทุกๆคนได้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย ใครที่อยากให้เราทำคลิปอะไร รีวิวอะไร แต่งหน้าลุคไหนก็มาคอมเมนต์ได้เลย สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ